น้องราคาตก ราคาตก
ขอบคุณครับป้า ผมให้ป้าเป็นน้ำใจแล้วกันครับ
ป้าไม่เอา
แม่ เอาเงินมา แค่นี้มันจะพอได้ไงเนี่ย น่า เอามา
ไม่ไปจะไปยันเลยลูก
เฮ้ยหยง วันนี้ไปดื่มกันนะเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง เฮ้ย เจอกันที่เดิมเว้ย
อย่าเพิ่งไป ลงมาก่อน
นี่คุณเป็นใครเนี่ย มายุ่งอะไรกับผม
วันๆ คุณเอาแต่ใช้เงินพ่อแม่ เที่ยวเตร่กับเพื่อน มา ลงมา
อะไรของพี่เนี่ย
เดี๋ยวพี่จะพาเอ็งไปหาป้าคนหนึ่ง ไป
อะไรเนี่ยพี่ ป้าคนไหนเนี่ย ผมไม่รู้จัก พี่เป็นโรคจิตปะเนี่ย
มา มากับพี่ นี่พี่ ดูป้าคนนั้นสิ
ป้า ป้าขายของยังไงเนี่ย ผักเน่าแบบนี้ก็เอามาขาย ใครจะกินได้ เอาตังค์คืนมาเลย
ป้าแกน่าสงสารเนาะ กว่าแกจะขายได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ แล้วเอ็งดูของที่ป้าแกกินสิ พ่อแม่ต้องลำบากแค่ไหน กว่าจะเลี้ยงเราโตมาได้ อายุท่านก็มากขึ้นทุกวัน แล้วยังต้องมาเลี้ยงดูเราอีก มันถูกต้องแล้วเหรอ แทนที่เราต่างหากที่ต้องเลี้ยงดูท่าน ทำไมเราไม่ใช้เวลาที่เหลือของท่าน เลี้ยงดูท่านให้ดีที่สุด
แม่
ลูกแม่ไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วเหรอ
ไม่ไปแล้วครับแม่ ผมจะช่วยแม่ขายผัก ขายเสร็จแล้วเราจะได้กลับบ้านไปกินข้าวด้วยกันนะแม่
ป้าครับ เดี๋ยวผักพรุ่งนี้ผมขอซื้อทั้งหมดนะครับ รีบๆใส่ถุงให้ผมสิ ผมก็จะรีบกลับไปกินข้าวกับแม่ผมเหมือนกัน
ครับครับครับ
มาแม่ นี่ครับ นี่ค่าผักนะครับ ครับผม นี่เป็นนามบัตรผม ตั้งแต่พรุ่งนี้ ป้าเอาผักพวกนี้มาส่งให้ผมที่โรงแรมนะครับ นี่เป็นโรงแรมผม
อันนี้มันที่มันปล่อยกระสุนใช่ไหมแต่อันนี้อะไรเนี่ย พี่พ่อทำอะไรของพ่อเนี่ย อยากดื่มน้ำทำไมไม่บอกฉัน ไปนั่งเลย เอาไป ต่อไปจะดื่มน้ำก็ให้บอก รีบทำการบ้านไป
ปู่ครับปู่ไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวผมพาปู่เข้าห้องครับ
ลูก วันนี้วันเกิดพ่อ เดี๋ยวเราไปซื้อของขวัญมาเซอร์ไพรส์พ่อกันดีไหม
ดีครับแม่
เดี๋ยวลูกรอแม่แป๊บนึง เดี๋ยวแม่ไปเตรียมตัวก่อน
ครับ
ครับผม
พ่อครับ พ่อทานเยอะๆนะครับ นะ ทานข้าวแล้วเนี่ยพ่อต้องดื่มนมด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะได้เสริมแคลเซียมนะครับพ่อ เดี๋ยวทานเยอะๆนะลูก
ที่รักคะ
ครับ
วันนี้เป็นวันเกิดของคุณ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณครับ
ฉันมีของขวัญมาให้คุณด้วย
โอ้สวยจังเลยอ่ะ ถ้าคุณไม่พูดเนี่ยผมลืมไปแล้วว่าวันนี้วันเกิดผมขอบคุณมากนะ
พ่อครับผมก็มีของขวัญให้เหมือนกันครับ
เอาไหนของขวัญอะไรมาให้พ่อดูหน่อยสิ
นี่ครับ
อ๋อแก้วสแตนเลส ขอบใจนะ
ผมก็ได้ซื้อให้ปู่ด้วยครับ ปู่ชอบทำแก้วหล่นแตกทำให้ไม่ต้องอารมณ์เสีย
พ่อก็ไม่เคยทำแก้วแตกนี่ทำไมซื้อให้พ่อได้ล่ะ
พอพ่อแก่แล้วพ่อจะได้ใช้แก้วนี้ผมจะได้ไม่เป็นห่วงว่าเมียผมจะด่าพ่อ
พ่อคะ หนูขอโทษนะคะ กับเรื่องที่ผ่านมา ต่อไปนี้หนูจะไม่อารมณ์เสียใส่พ่ออีกแล้วค่ะ
พ่อครับผมขอโทษนะครับที่ไม่มีเวลาดูแลพ่อ
ผมรักปู่นะครับ